สวัสดีจ้า มาจ้า มาพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะ หม่องเก่าหม่องเดิม เพิ่มเติมคือเปลี่ยนเมนูใหม่เนาะค่ะ มื้อนี้ได้นี่จ้ะ กุ้งช็อตเนาะค่ะ มาฝากพี่ตอนน้อง น่ากินไหม ได้แซ่บบ่คะ กุ้งช็อตเนาะค่ะ เฮ็ดเองจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บๆ เลยเนาะค่ะ ผักก็จะมีนี่ค่ะ ผักก็จะมีนี่ค่ะ เพกา ถั่ว แล้วก็เม็ดกระถิน แล้วก็มีลูกโดดพร้อมเนาะค่ะ ผักนี่ก็บ่มีหยังหลายค่ะ มีบักแตงกับบักถั่วเนาะค่ะ มาจ้ะ คำแรกแหกหมาน สองตัวไปเลยเนาะค่ะ สองตัว สลัดเนาะค่ะ กุ้งค่ะ อืม อืม ไปแล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บแฮงเนาะจ้ะ กุ้งช็อต ไปแล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บแฮงเนาะค่ะ มื้อนี้เมนูกุ้งช็อตเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย